ครับประกาศให้พี่น้องฟังแล้วตอนหัวค่ำน้องบอกค่ำคืนนี้เครื่องดื่ม M150 แจกทองทุกงานหมอลำกฎกติกามีอยู่ว่าพี่น้องจะต้องมีฝาเอ็มร้อยมาเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ชัดเจนหยอดลงไปในกระปุกแล้วเอามือนี่ของเมื่อไหร่ได้ไหนจ๊ะเก๋
แม่ ค่ะ จับถือผู้ใดผู้นั้นต้องมารับด้วยตัวของเจ้าของผัวรับเมียเมียรับแทนผัวไปนะคะ ต้องแสดงตัวตนหลักกับข้าวมาหับเอาเรื่อง
หมายความว่าเป็นสื่อผู้ใดเฝ้าแสดงตัวแล้วก็แล่นขึ้นบนเวทีพี่น้องครับเขาจะมารับทองบนเวทีเด้อนะครับ
ถูกค่ะ
ให้ตรงเป็นผู้จับทองคำมูลค่า 3,000 บาท จากเครื่องดื่ม M150 รางวัลแรกจะเป็นของใคร
เอาลุ้นลุ้นลุ้นผู้ใดต้องตายแล้วลุ้น
แจ็คกี้ผีไม่อยาก
โอ้ย
เดี๋ยวพ่อแม่น พอท่านจะเปิดฝาได้ยุบเลย
เอากูส่ง30 ฝาคุณเนี่ย
เอาเดี๋ยวประกาศซะก่อนเนาะ
โอ้กูกินยังไม่จะว่าตากูเหลืองเบิดมือเลย ฝาหน่อยๆ
ท่านแรก
ฝาหน่อยๆกูสิว่าได้ก็บอก
ผู้โชคดีท่านแรกนะคะได้แก่คุณพรอุดมเชิญชม นะคะคุณพรอุดมเชิญชม
ไหนล่ะ
แสดงตัวด่วนนะคะพรอุดม พรอุดม
พรอุดม
พรอุดมครั้งที่หนึ่ง
หนึ่ง
เฮ้ยกูว่าไปฉี่
พรอุดมนับครั้งที่สอง
เฮ้ย
ปิดซีรี
ถ้าไปฉี่ที่วัดอยู่เนาะ
พรอุดมนับครั้งที่สามจับใหม่
จับไหมค่ะ
มาจับใหม่เราจะมาหาผู้โชคดีท่านแรกยังไม่ได้นะครับได้รับทองคำมูลค่า 3,000 บาทจากเครื่องดื่ม M150 จะเป็นของใคร
เอาลุ้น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 
แก นี่
ส่งหลายฝาไปนั่นเดียว
เอา30 ฝาพูดไหม
โอ้
แล้วบุรีฟ้าหน่อยๆนึงมันจะมีของกูยุติ ว่าพี่โก้
นั่นดวงดีก็ได้
ไม่ได้ว่าเดี๋ยวสมาชิกเรา
คุณโตแค่นี้ก็อุดมอ่ะ
ผู้โชคดีท่านแรกนะคะได้แก่คุณ วิรัตบุญซ้อนค่ะ
คุณวิรัต
วิรัตบุญซ้อนเอามา
แสดงโอ้ร้านค้าพูดร้านค้าพูดล่ะ
ร้านค้านะ
มาบนเวทีได้เลยครับเอาพี่น้องครับเราจะมาหาผู้โชคดีท่านที่สองได้รับทองคำมูลค่า 3,000 บาทจากเครื่องดื่ม M150 จะเป็นของใคร โอ้ก็ท่านที่สองยังได้อยู่ดอก
ก็มีความหวังเลยเนาะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ฟังเสียงเจ้าได้อยู่
อากูได้กูจะให้โลก200เนาะ
สองหน่อยเลย
สิซื้อเอ็มร้อยกูกินอีกดอก
ทำดวงนี่ก็ได้
ผู้โชคดีท่านที่สองนะคะได้แก่คุณสุทธิพรแสนสดี
โอ้ได้ได้
มาค่ะมาค่ะขึ้นมาเลยค่ะ
มานะครับเอาไปเชิญบนเวทีครับ
ผู้ดวงช่วยอย่าบอกจากผู้ดวงดีได้แล้วก็จะขึ้นมาเอาพ่อ เอาคนนี้
เราจะมาหาผู้โชคดีท่านสุดท้ายนะครับได้รับทองคำมูลค่า 3,000 บาทจากเครื่องดื่ม M150 จะเป็นของใคร
เบิร์ดซีดเลยล่ะกู
เอายังรางวัลสุดท้ายได้อยู่หรอก
อีเป็ดเดี๋ยวจะเอามือข้างไหนจับกู จับให้กูถือกูได้มันสิตาย
เอ้ยกัน
เยี่ยว เก๊กกี้ เก๊กกี้แย่งมาเล่นเอา
แม่สลอ ผู้โชคดีท่านที่สามนะคะได้แก่คุณชัยวัฒน์บัน
ผู้แสง
ผู้แสง
อ่านไหม
สีฟ้าครับผมเราเขียนหนังสือกระไร
คุณทรงหลายฝา
คุณชัยวัฒน์นะคะ
ใช่ล่ะ
ชัยวัฒน์อยู่ใส่ชัยวัฒน์
ชัยวัฒน์จันทร์แสงนะคะใส่อุ่นนั่นสิ
เห็นบอกมาครับแสดงตัวแล้วที่บนเวทีครับเห็นไหม ได้เลยพี่โต้ง
มา
มานะครับสามท่านแล้วนะครับไปเบื้องขาเบื้องนี่พอเราส่งจะฝา
พอจะส่งจากฝาพอ
ยิบฝา
แกพี่จะส่งจะฝา
30
ลงมาดี
อาจะส่งจากฝา
500ครับ
โอ้ เป็นของเราเบิร์ดได้ยังไง
โอ้ยขอว่าในร่างนี้กูหอมเจ้าหรอกไปว่า
แต่เขาว่า30ฝากูหา
พอจะส่งจากฝา
300 300เอานะครับ
เอาซะเอาซะ
แจ็คกี้เจ้าว่าในท้องก็ตามเจ้าไปเป็นผู้มอบไป
ก็
เป็นผู้มอบทองไป
ส่งหลายไปไหนเอาซะ
ไอ้แจ็คกี้เป็นผู้มอบทองให้กับผู้โชคดีทั้งสามท่านสำหรับค่ำคืนของวันนี้พี่น้องครับฝากพี่น้องไว้น้ำแนงมีหมอลำซีวงซีธนาทีแก่ห้องแบบนี้ประถมบันเทิงศิลป์ระเบียบวาทศิลป์อีสานนครศิลป์และก็หมอลำใจเกินร้อยทำการแสดงสายไก่ไก่ของได้พี่น้องเข้าค้นฝาเอ็มลอยไปเลยพี่น้องครับเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ชัดเจนเดินตรงไปที่บูธกิจกรรมนะครับท่านอาจจะเป็นผู้โชคดีได้รับทองคำมูลค่า 3,000 บาทเหมือนกับผู้โชคดีทั้ง3ท่านนี้นะครับมาถ่ายรูปสกอนนะครับ
พี่น้องผู้ใดผู้ใดก็ต้องเสียใจนะค่ะ
เสียใจเพราะ
ฝาอยู่ในกล่องเขาจะว่าถึงถ้าในตรงแต่มันไม่ใหญ่อีกเดือนนึงยุ่งเตรียมมูลค่าเป็นล้าน
ครับ
คนโชคดีได้ก็แต่จะเป็นพี่น้องที่ต้องฝาหลับฟังล่ำขึ้นนี่นะคะ
เอาฝากพี่น้องไว้น้ำแดงนะครับผู้ให้การสนับสนุนหลักการเป็นทางการครับร่วมสืบสานศิลปวัฒนธรรมให้การแสดงหมอลำคงอยู่คู่กับคนอีสานตราบนานเท่านานครับพร้อมกับครีมสีจันทร์ช่วยให้ผิวชุ่มชื่นยาวนาน 72 ชั่วโมง นี่แหละมาเบิ้งหมอลำกันในห้องเมื่อบ้านแจ็คกี้
เนี่ยเขาว่าคนดวงดีไปขี่กับพ่อเฮ็ด
นะ
มันว่าคนดวงช่วยไปเก็บเห็ดเหยียบขี่ก็
โอ้ยเสียดายเราเสียดายแท่นใหญ่แหลกเนาะวันนี้เขาสั่ง
เนี่ยที่พูดเหลือไปบอกส่ง